สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ในช่องน้องใหม่เก๋งสวยคัดเกรดกันเลยค่ะพี่ๆวันนี้ใหม่มีรถมาให้พี่ๆดูกันอีกแล้วนะคะคันนี้เลย Toyota Vios คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า TRD Sport คันนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้มีชุดแต่งให้พี่ๆแล้วรอบคันนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้ปี สองพันสิบสี่ กันไปเลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถเราประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ คันนี้นะคะสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้ทุกสาขาเลยนะคะ ใครสนใจมาดูรถมาดูได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด กันเลยนะคะ บริษัทเราเปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย หรือติดต่อใหม่มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลยนะคะ ติดต่อใหม่มาได้ตลอดเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ก่อนไปดูไปชมคลิปนะคะ ใหม่ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปกันเลยค่ะ มาค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวใหม่พาพาไปดูรายละเอียดค่ะ ตัวนี้เป็นไฟนะคะ ไฟหลอดไส้ธรรมดาแบบนี้เลย โคมสวยๆใสๆแบบนี้เลย ไม่มีเหลือง ไม่มีแตกลายงาแน่นอนนะคะ ด้านล่างมีติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะ มาค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเส้นเดียวแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีขาวตัดด้วยโครเมียมเส้นเดียวสวยๆแบบนี้เลย สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะผ่อน หกพัน กว่าบาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ปี สองพันสิบสี่ กันไปเลยนะคะ ดูนะคะ แม็กคันนี้เลยเป็นแม็กสิบห้านะคะ สวยๆแบบนี้น็อตสี่รูนะคะ ดูเราให้ดูซุ้มล้อ โช้คเดิมโรงงานเลยนะคะ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่เลยสวยๆแบบนี้นะคะ น็อตไม่มีการหลุดไม่มีการไขมาอย่างแน่นอนนะคะ ดูไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างรถแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ติดตั้งสเกิร์ตให้รอบคันแล้วสวยๆแบบนี้เลย กระจกเป็นกระจกพับ พับมือนะคะ ตัวนี้นะ มาค่ะ มาดูกันที่ด้ามจับเลย ด้ามจับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้สไตล์เรียบหรูสวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ฟิล์มเราติดมาให้แล้ว กระจกเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ มีสติกเกอร์ปั๊มให้อยู่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราเปิดมาดูกันที่ภายในกันเลย ภายในตัวนี้คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทาเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เป็นปรับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้เป็นปรับมือนะ อันนี้เป็นล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ สวยๆแบบนี้คุมโทนได้สีดำได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะดำด้ายแดงสวยๆตัดกันแบบนี้ไปเลยนะคะ คอนโซลหน้าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นธรรมดาเลย พวงมาลัยหนังสวยๆแบบนี้เลขไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับกอไมล์ใดๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ คันนี้นะหน้าจอได้เป็นหน้าจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์เป็นแบบเป็นแบบเมนนวลนะคะ ปรับแบบหมุนได้เลยสี่ระดับ เกียร์อัตโนมัติเลยค่ะ สวยๆแบบนี้ใช้งานได้ห้องผู้โดยสารค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ นั่งสบายเลยตัวนี้นะ Vios ปี สิบสี่ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลย หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ เครดิตดี พี่ๆฟรีดาวกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาดูรถได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่พาไปดูหน้าห้องเครื่องนะ แล้วก็ด้านหลังกันเลยห้องเก็บสัมภาระว่า จะสวยจริงไหม รถเรานะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักอย่างแน่นอนดูนะคะ ประตู ด้านข้างไม่มีชนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะน็อตเราไม่มีไขไม่มีการเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ โครงสร้างเราเดิมหมดเลยดูนะคะ พี่ๆขาแอร์ปรับได้นะคะ ตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆใครชอบนะคะ พี่ๆสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลยนะคะ ด้านหลัง ไฟจะเป็นไฟ ตัวนี้นะคะ ไฟจะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนเลยนะคะ ด้านหลังนะ สวยๆแบบนี้ ดูนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นกาญจนบุรีนะ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพมหานครนะคะ ตัวนี้มีสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี Sport มาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟทับทิมมาให้พร้อมเลยนะคะ คันนี้นะคะมีสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะพี่ๆ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางให้พี่ๆได้หลายใบกันเลย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนไปดูห้องเก็บสัมภาระเดี๋ยวใหม่พามาดูโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรง น็อตเดิมเลยนะคะ ไม่มีการไม่มีการไขไม่มีการหมุนปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ ดูนะคะ รูเดิมเม็ดอาร์คยังคมชัดเหมือนเดิมไม่มีการทำสีกบทับมาอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆขาดูได้เลยนะคะน็อตนะคะสองฝั่งเลยไม่มีการหมุนไขอย่างแน่นอนเม็ดอาร์ค ก็ยังเห็นคมชัดอยู่นะคะ ดูได้เลยนะคะ ดูเดี๋ยวเราพามาดูห้องผู้โดยสารดูยางอะไหล่ตัวนี้จะให้มาเป็นล้อกระทะนะคะ ชุดแม่แรงอุปกรณ์เปลี่ยนมีให้พร้อมนะคะ ดูนะคะซีลทางมะพร้าวยังสีไข่เหมือนเดิมนะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอน หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ขอแค่มีหนังสือรับรองรายได้ชัดเจนนะคะ พี่ๆมาออกรถกับใหม่ได้เลยนะ อันนี้เรามีวารันตีเครื่องเกียร์ให้พี่ๆกันเลยนะคะ สามสิบ วันพี่ๆเอาไปขับ ถ้ามีปัญหาเอากลับมาให้ใหม่ได้เลยนะ ตัวนี้ที่สำคัญเรามีบริการฉุกเฉินแถมให้ฟรีหนึ่งปีกันเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวใหม่พาไปดูที่ห้องเครื่องกันนะ ขออนุญาตตัดภาพไปห้องเครื่องนะคะ มาค่ะตัดภาพมาที่ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เลยนะคะ ตัวนี้นะ เราให้ดูโครงสร้างก่อนดูน็อตนะคะ น็อตไม่มีไขไม่มีปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน รถเราไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนพี่ๆดูนะคะ น็อตยังอยู่ในสภาพเดิมเลยสัญลักษณ์มอกก็ยังมีนะคะ เม็ดอาร์คตรงกันทุกจุดนะคะ พี่ๆขาดูนะคะ เรารับประกันโครงสร้างนะ พี่ๆบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้เช่าอยู่พี่ๆมาในภายสิบปีข้างหน้าพี่ๆก็ยังเจอใหม่อยู่เหมือนเดิมนะคะ บริษัทเราไม่มีสูญหายแน่นอนค่ะ ไม่มีขี่ไปซ่อมไปแน่นอนรถเราซื้อไปคือขี่ได้ยาวๆเลยนะคะ ดูนะคะ แบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่เช่นเดียวกัน คราบน้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีรั่วไหลเลยนะคะ สายไฟยัง ต่อแบบดีเลยไม่มีชำรุดอะไรเลยนะคะ พี่ๆคะหากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sport ปี สองพันสิบสี่ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้เลขไมล์แสนห้ารถเราประวัติศูนย์นะคะ เล่มเรามีให้พร้อม ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจรีบเข้ามาจับจองกันเลยนะคะ รถแบบนี้สวยๆแบบนี้ชุดแต่งรอบคันให้พร้อมแบบนี้มีคันเดียวนะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบายเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าถ้าลูกค้ามั่นใจว่าเครดิตดีพี่ๆเข้ามาได้เลยค่ะ เรามีของแถมให้มากมายแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใหม่ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวรถเข้าใหม่มาใหม่จะได้เอามาให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ